นี่นะคะ
คือชอบปลาร้าถ้ามีอาหารการอยากกันเดียว กูเลือกปลาร้า
อ๋อแล้วถ้าปลาร้ากับอีเลิฟเนี่ยจะเลือกอะไรล่ะ
กูเลือกมึง
<laughs> ไปเก็บมาเลยอีเจนมึงไปเก็บมา Can you go to take <laughs> มึงไป สวัสดีค่ะมาพบกันกับช่อง อีเลิฟ&นางเจนอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะวันนี้ทำอะไร What do you want to do today?
ทำอาหาร
วันนี้จะทำอาหารนะคะวันนี้นางเจนจะแสดงฝีมือในการทำกุ้งชาชิมินะคะ วันนี้ก็จะทำกุ้งชาชิมิใช่ไหม
ใช่
ใช่วันนี้เราไปดูกันนะคะว่าอีนางเจนจะทำได้ไหมนะคะ อันดับแรกเราทำอะไรน้ำจิ้มน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มเร็ว น้ำจิ้ม โอเคนะคะทำน้ำจิ้มนะคะ โอเคโอเคใส่อะไรใส่อะไรก่อน ใส่อะไร
โอเค
ใส่พริก
โอเค
เอาขั้วมันออกด้วยขั้วมันออกด้วย เอาขั้วมันออกด้วยเอาสีเขียวๆออกก่อนสีเขียวๆเนี่ยเอาออก เอาออกก่อนไหม ห่วยจะได้กินไหมเจนวันนี้มึงจะได้กินไหมเนี่ย มึงจะได้กินไหมเนี่ย วันนี้ทำให้ดู เอาเม็ดออกก่อนไม่ใช่เอาเปลือกเอาเนี่ยเอาออกก่อนเอาออกก่อนไปเอาสากมาสาก สอนแล้วจะมีสากแบบนี้สากแบบนี้ไปเอาไม่ใช่ไปเอาสากมา วันนี้มึงจะได้กินไหมวันนี้มึงจะได้กินไหมเออ ตาม เร็วๆ ห่วย
อ่าเมียจ้าเมียจ้า โอเคไหม
อ้าวโอเค
จุ๊บจุ๊บ
จุบจุบฮะ โอ้ยเจน อ๋อจุบจุบจุบโอ้ยเนาะเนาะตำพริกก็จุบละอันนี้พริกได้ถึงไหนละพอแล้วพอแล้วพอแล้วนี้ได้พริกแล้วนะคะพอแล้วใส่ปลาร้าปลาร้าอันไหนปลาร้าพริกซอสปลาร้าแคนยูปลาร้า
ปลาร้า
เอารู้ด้วย
คือชอบปลาร้าถ้ามีอาหารการอยากกันเดียว กูเลือกปลาร้า
อ๋อแล้วถ้าปลาร้ากับอีเลิฟเนี่ยจะเลือกอะไรล่ะ
กูเลือกมึง
<laughs> ไปเก็บมาเลยอีเจนมึงไปเก็บมา Can you go to take <laughs> มึงไปเก็บมาเลยห่วยกูพูดเล่นมึงไปโยนทิ้งทำไมเนี่ยไปโยนทิ้งทำไมดูเฮ้ยโยนทิ้งไปแล้วนะคะโยนปลาร้าทิ้งนะคะ โยนปลาร้าทิ้งโอ้ยเนาะเก็บมานี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะน้ำจิ้มนางเจนนะคะน้ำจิ้มน้ำปลาร้านางเจนนะเว้ยเป็นไง สวยไหม
เมียชาอร่อยไหม
กูยังไม่ได้กิน ไหนชิมดิ ตะพีเลยเนาะ ใช้ได้อยู่เธอ ใช้ได้อยู่
เมียชาอร่อยไหม
กูยังไม่ได้กิน
กูยังไม่ได้แข่ง
<laughs> จะพูดตามทำไมพูดตามตลอดนะคะอันนี้เราจะเทได้ไหม นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็ราดน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่
กินกินกิน
โอเคโอเคอร่อยไหมจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ๋อ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเนาะโอ้วันนี้จานเจนทำนะคะเราลองดูนะคะ โอ้ยน้ำลายแตกนะคะ น้ำลายแตกเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นกุ้งเนาะคะส่วนอันนี้เป็นผักอะไรไม่รู้เนาะแม่เขาปลูกไว้หลังบ้านก็เลยเด็ดมานะคะ อ๋อ อืม อืม อร่อย อืมอืมกิน อร่อย อืม อร่อยค่ะอร่อย
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากๆอืม
อร่อยมากๆเนาะ อืมนี่
อือหือ
นี่ อันนี้ด้วยอร่อยนี่
อือหือ
ใครชอบกินผักแนะนำหอม นี่นะคะ นี่นะคะ ขอบอกนะคะ ขอโชว์หน่อยนะคะ กุ้งนะคะ กุ้งแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเด้งดึงดึงดึงเนาะ อืม อืม อันนี้นะคะ ครั้งแรกที่กินนะคะ กินดิบเลยนะคะ อืม อืม หวานอะ หวาน เจนมีฝีมือทำกับข้าวนะคะ ฝีมือดี
อืม
You say that you very good to cooking.
อืมอร่อยไหม
อร่อย โอ้ยกูเอ้ย
อร่อยไหม
อร่อย ห่วย
อร่อยไหม
อร่อย กูว่าไม่ใช่ละอีเจนกูว่าไม่ใช่แล้วมึงอยากจูบกูละกูว่ามึงอยากจูบกูละใช่ไหม Do you want to kiss me ไหม
อ่าฮะ
ไม่ใช่ละ แต่จริงๆอร่อยจริงๆนะคะ เรามากินกันต่อเลยนะคะ หัวกุ้ง ถ้าใครชอบหัวกุ้งเนาะแต่หัวกุ้งสดอีเลิฟไม่ค่อยสันทัดนะคะ <laughs> อันนี้นะคะทำกินได้ที่บ้านเนาะแต่อย่าทำกินบ่อย ช่วงนี้นะคะ เราก็จะนิยมทำอาหารกินที่บ้านกันเนาะเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ เราจะไม่ค่อยออกไปกินอาหารที่ร้านคือร้านอาหารไม่เปิดให้กูนั่งอะเนาะรัฐบาลประยุทธ์เคยบอกว่าคนจนจะหายหมดไปจากประเทศไทย หายหมดจริง ๆ ค่ะ ตายกันหมดขนาดคนพอมีพอกินอย่างกูตอนนี้กลายเป็นคนจนนะคะ ถ้าโรคคนจนรักษาหายไม่ขาดนะคะ กูจะกลายเป็นคนจนระยะสุดท้ายที่ตายจากโลกนี้เหมือนกันค่ะแทน <laughs> งงอีเจนงงนะคะ พูดอะไรเนาะเอากินกันต่อ อีท เอาทำไม <laughs> มันทำเองแต่มันไม่กินนะคะ มันไม่กินนะคะ โอเค มันก็อร่อยดีหว่ามันไม่กินวะ ตอนนี้ก็มี FC อยู่เมืองไทยเยอะแยะเนาะอยากจะทำอะไรเพื่อ FC บ้าง
ยับข้านายบตับปะเต็ดพอย
โอ้ย นี่จางเจนบอกว่าอยากพานายกกลับประเทศด้วยนะคะทำไม
จะได้ชกตาประเทศไทย
อุ้ยอุ้ยจะได้ออกจากประเทศไทยห่วย โอ้จะพาประยุทธ์ไปอยู่ด้วยเนาะ <laughs> กูจะเป็นบ้าตายนะคะ ต่อไปนะคะ เออ จริงๆมีแฟนคลับหลายคน จริงๆมีแฟนคลับหลายคนอยากจะมีผัวเหมือนเจนเนาะ หลายๆ คนคิดแบบนั้นเนาะ มีแฟนคลับหลายๆ คนอยากจะมีผัวเหมือนเจน So many fan club want to have a boyfriend like you.
So sad.
<laughs> คือพูดเลยว่าไปให้ผัวที่บ้านลองแต่งดูนะ จะได้รู้ว่าอยากจะมีผัวเหมือนเจนไหม <laughs> โอเคยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดตาม กดแชร์ คลิปวิดีโอของเราแล้วก็ฝากติดตาม YouTube ของเราด้วยค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายเนาะ เดี๋ยวจะพาอีเจนไปเดินเล่นอยู่ฉายแถวแถวแม่น้ำโจนแถวแถวข้างบ้านนะคะ
บ๊ายบาย
วันนี้บ๊ายบาย